โอ้ณทรงฟ้าณทรงฝนณ ทรงเมฆทรงพระอาทิตย์ จึงตกเรียกฟ้าเรียกฝนจึงตกณทรงฟ้าณทรงฝนจึกจึกเทวดา ทรงฟ้าณทรงฝน สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะวันนี้จะมาเสกฟ้าเสกฝนใครจะเชื่อก็เชื่อใครจะไม่เชื่อก็เรื่องของมึงนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแสดงอภินิหารพลังนี้นี่ได้มาจาก นิมิตหมายที่แบบเรียกฟ้าเรียกฝนได้เออกูไม่ได้ให้มึงเชื่อกูนะเดี๋ยวกูจะมาทดลองให้ดูว่าฝนไม่ตกจริงไหมผมขอท้านะผมจะเรียกฟ้าเรียกฝนให้พวกหมอผีทั้งหลายอ่ะมันกระจอก หลอกประชาชนนี่อภินิหารของแท้ใครเดือดร้อนจารช่วยได้ไม่ว่าเรื่องฝนเรื่องฟ้าเว้นอย่างเดียว เรื่องตังห้ามมาหากูเด็ดขาด เดี๋ยวมาดู มึงไม่เชื่อก็เรื่องของมึง อะจึกกึ๋ยกึ๋ยณทรงฟ้าณทรงดิน อะจึกกึ๋ยกึ๋ย อะจึกกึ๋ยณทรงฟ้าณทรงดินอะจึกกึ๋ยกึ๋ยอะจึกกึ๋ยกึ๋ยฝนถ้าได้เสียงข้าพเจ้า จงตกจงตกอะจึกกึ๋ยกึ๋ยอะจึกกึ๋ยกึ๋ยณทรงฟ้าณทรงดิน อะจึกกึ๋ยกึ๋ยอะจึกกึ๋ยกึ๋ยถ้าได้ยินเสียงข้าพเจ้านั้นจึงตก ไม่ต้องคำราม จงตกจงตกใครอยากจะให้อาจารย์ช่วยน้ำหงน้ำแห้งแห้งลงแห้งแล้ง เรียกใช้อาจารย์ได้อาจารย์จะช่วยบรรเทาทุกข์ประชาชนณทรงฟ้าณทรงดินเทวดาทั้งหลายโปรดชิกกึยกึยชิกกึยกึยเอออะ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 
คืนนั้นเธอตด ย้อนลมที่หน้าต่าง
โอ้ณทรงฟ้าณทรงฝนณ ทรงเมฆทรงพระอาทิตย์ จึงตกเรียกฟ้าเรียกฝนจึงตก
ห่วย ว่าอีหยังก็ล่ะหัวหน้า เอิ้นอีหยังก็ล่ะเดี๋ยวนี้
ฟ้าฝนเนี่ย
ห่วยโอ้ ว่าแต่แม่นอี
เราเรียกเทวดา
ว่าจะเรียกอีฝน
เอออีฝนมันสิมาหาอยู่บ่มื้อนี้
ลิตวานเมตังสเมตมึงไม่เชื่อกูใช่ไหม
โอ้ยคนธรรมดาแบบนี้สิมาเอิ้นฟ้าเอิ้นฝน
จะบอกว่าลิ้นพันกันละแม่ง
แต่ว่าก็ยังเว้าบ่ชัด
เดี๋ยวกูจะแสดงอิตาลี อิตาลีได้ดูณ
เฮ้ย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 
ทรงฟ้าณ ทรงฝนณ
เออ
มึงอย่ามาหลอน
ณทรงฟ้าจึ๊กจึกจึก
เอาเยอะแล้ว
กูปวดมึงไม่เชื่อกูใช่ไหมเดี๋ยวมึงคอยดู
เจ้าแม่จะไหนอุ่นจะกึกกึกอยู่
ฟ้ารู้เดี๋ยวพี่โนดมาณทรงฟ้าณทรงฝนจึงจึงเทวดา ทรงฟ้าณทรงฝน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอากาศเรื่องแล้ววันนี้
เฮ้ย
เว้ย
เทวดารู้พี่โนดรู้เดี๋ยวพี่โนดมา
โอ้
ณทรงฟ้า
ผีบ้าเอื้อนฝน อาแดกดาดเลย
ณทรงฟ้า
อาจารย์จะไหนไอ้กึกไอ้กึก
แล้วกูจะสั่งให้ฝนหยุด
แม่ให้หยุดได้พร้อม
เว้ย
มึงเชื่อกูหรือยัง
มันจะแม่นบ่
มันฟุกวังกี่วะ
ณทรงฟ้าณทรงฝน
หนาวบ่ที่ไหนก็สั้นแล้วอย่างนั้น
ณทรงฟ้าณทรงฝน เทวดาจงเปิดฝนจงตกณทรงฟ้าณทรงฝนเทวดาจงเปิด
ว่าเทวดาน้ำแตกว่าส่งอาชีพอาชีพน่ะ
แมน
พี่โน่รู้พี่โน่เห็น
จานดึงจานดึง
โอ้คารวะคารวะฟังผลหยุด นอนแล้วแล้วล่ะอีนี้อีนี้ของเข้ามาแล้วอาจารย์
โอ้สุดยอดจานดึง
โอ้ของแท้วะ
โอ้
ของแท้วะจุ่มหนาวเลย
ใครมีอะไรอาจารย์ช่วยเหลือ มาหาอาจารย์ได้ในนิมิต
โอ้
แดดแจ้งแจ้งฝนตกเฉยอ่ะแดดสั่นอาจารย์กูหนาว
บาโถ
หนาว หนาวเลยท่านได้ออกจาน โอ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
อุ้ยออกแล้วบ่เอ้า
เฮ้ยหมูอยู่อะไรตรงเนี้ย
มึงถือเทวดาเขาไปแล้วเพื่อน
อะไร ดูมึงเพ้อเจ้อไอ้ละเมอเปล่า
มึงมีโอ่งเนี่ยนี่กูเบิ่งชงแล้ว
แม่ไอสัตว์เมาพวกมึงเมาเหลือนกันไอ้ชิบหายเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเมาจังไง
ที่หลังกูบอกแล้วนะเว้ย
กูว่าเปิดประมูลผ่ามาเทวดาลืมผ่าว่าลืมเอากลับสวรรค์
เบิดเอาขวดน้อยนึง
คืนนั้นเธอตด ย้อนลมที่หน้าต่างตัวฉันนอนข้างๆโคตรเหม็นแหละ ก็เคยเตือนเธอแล้ว
โอ้โหบอกชุดอาจารย์เปียกไม่ได้แล้วจมน้ำตายห่า